เต่าทอง ชาแนลนะฮะวันนี้แมงเต่าทอง ชาแนลมีโอกาส ได้มาร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับทีมงานมาดี้พีชพร้อมลุงพลป้าแตนนะฮะที่ร้าน ชื่อว่าเจ๊เหมียว ก้อยขมนะ ที่อยู่ในบริเวณ ลานจอดรถของตลาดเต่างอยนะฮะตลาดเต่างอยนะฮะ ตอนนี้
เดินให้มันเป็นหนุ่มๆดิ
ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ
นี่กินน้ำชา
เป็นสิ่งดีๆในอย่างน้อยก็
ชามาดี้พีชค่ะ
อันนี้ก็คือชามาดี้พีชนะฮะ
ชามาดี้พีชนะคะ
อย่างน้อยก็เป็น สิ่งดีๆที่เราได้เก็บไว้ในระหว่างที่เรามีโอกาส ได้มาในงานสัมมนาพร้อมกับทีมงานลุงพลป้าแตนแล้วก็พี่เพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาในร้านแล้วนะฮะเป็นอาหารกลางวัน บริษัทกับ ผู้บริหารได้เลี้ยงพวกเราทุกคนที่มาร่วมสัมมนาในที่นี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในงานอย่างน้อยก็เก็บ เก็บเป็นที่ระลึก นี่คือทีมงานผู้บริหารนะของมาดี้พีชนะครับผม สำหรับคลิปนี้แมงเต่าทองขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ร่วมมือกัน ทานอาหารก่อนนะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจแมงเต่าทองนะครับสวัสดีครับ